จะมาหักไปเลยอุ้ยอ่อนจังเลยอ่ะ หักง่ายด้วยอ่ะหักตรงเนี้ยน่าจะสวยเนาะ อืม แม่งงนิดหนึ่งว่าเขากินอะไรกัน อ่ะเติมรสลาบนิดหนึ่ง อืม คืออร่อยทั้งสามแบบอ่ะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเอง aquaponics กับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำโคราบี้ที่แม่ไปเก็บกับเพื่อนคนไทยก็จะมีป้าอ้อยแล้วก็มีฝนอันนี้ก็คือจะเป็นสีเขียวที่ สับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมาผ่าให้เพื่อนๆดูว่าสีม่วงข้างในของเขาอ่ะจะเป็นสีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บอาร์ติโช้คที่ปลูกเองเนาะคือครั้งแรกที่แม่จะได้ชิมให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินส้มตำกับพริกทอดอันนี้ก็คือจะเป็นของพี่ออนส่งมาให้แม่ชิมเนาะแล้วก็ติดใจสั่งซื้อมาอีกยี่สิบถุงเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันก่อนค่ะ ถั่วของแขมรเริ่มติดดอกเยอะแล้วเพื่อนๆรอบนี้ติดให้เยอะเพราะว่าเนี่ยค่ะอากาศไม่ร้อนมากเขาก็เลยติดให้เยอะขนาดนี้ เอ่อปกติแขมรจะเด็ดไปกินเนาะตำกับส้มตำอยู่นะ อันนี้ยังเล็กอยู่เมื่อวานอะเด็ด <laughs> โตไม่ทันโตไม่ทันคนเก็บ อ่าเก็บสักสองสามฝักเนาะเนี่ย เอาไปตำใส่กับโคราบี้ของเราวันนี้ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่นะ เอาสักสองสามฝัก มาเยอะอยู่ แล้วก็กำลังเพาะใหม่อยู่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูต้นกล้าอ่ะเดี๋ยว เราจะไปเก็บอาร์ติโชกอ่าเพื่อนๆเห็นไหมอาร์ติโชกแต่ว่าเขาเอ่อแนะนำให้เก็บตอนที่แบบยังไม่บานเนาะแต่ว่ายังมีสักประมาณสองดอกสามดอกอีกหลังบ้านที่เอ่อยังไม่บานแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองชิมเนาะ อันเนี้ยมันจะเป็นแค่แบบหัว ดอกเล็กๆเนาะเพราะว่าอันเนี้ย ว่าจะ <laughs> ว่าจะตำก่อนหน้านู้นบานซะก่อนไม่เป็นไรเนาะ เอาอันเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวไปเอาตรงนั้นอีกอันนึง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเอากรรไกรมาตัดอีกอันหนึ่งแล้วก็อย่างอันเนี้ยเห็นไหมดอกเข้าบานแล้ว สวยมาก ตอนแรกแม่ว่าจะเก็บอะไรนะเก็บเมล็ดไว้ไม่เก็บแล้วล่ะเนาะ อย่างพวกเนี้ยเดี๋ยวเมล็ดเขาจะมาเนาะแล้วก็เผื่อแม่ได้เก็บเมล็ดไว้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านในกัน อ่ะพวกเอ่อเราจะตำส้มตำเนาะ เด็ดอันนี้ไปเลยเพราะว่าเขาแดงแล้ว โอ้เดี๋ยวไปเก็บข้างในเพราะว่า มันจะมีอันที่ปริอ่ะเพื่อนๆแล้วก็อันเนี้ยเห็นไหมมะเขือเทศแขมร ช่วยตกแต่งเขาตอนนี้เริ่มโล่งขึ้น เนาะเมื่อก่อนรกมาก เพราะว่าเขาปริอ่ะ ปริแตกเดี๋ยวให้ดูว่าปริยังไง เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นี่เนาะเพื่อนๆปริแบบนี้เลย ปริแตก นี่อันนี้ยังโอเคให้อยู่ เห็นไหม <laughs> ปริแตกหมดเลย อันไหนแบบงอมๆแล้วแม่เก็บไปเลยเนาะ เอ้า งอมมากหลุดหลุดแบบง่ายเลย สุกงอมมากอะ อืม สีสวยมาก เพื่อนๆแล้วก็ให้ดูอันนี้ <laughs> มะเขือเทศยักษ์ <laughs> ยักษ์จริงๆนี่ดูฝ่ามือแม่แล้วก็มะเขือเทศอันนี้ยังเขียวๆอยู่ อ๋อ มันจะมีอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บออกไปเลย โอ้ โอ้ยเก็บยากเดี๋ยวค่อยมาเก็บอันเนี้ยมันจะเป็น เพื่อนเห็นไหม <laughs> เขาจะเป็นแบบเอ่อคอเจ็ดเนาะ ลืมอ่ะลืมเก็บให้น้องปิ๊กอ่ะ เนี่ยอันนี้ลูกหัวใหญ่มาก เดี๋ยวต้องรีบเก็บออกเพราะว่าลูกเล็กเห็นไหมลูกเล็กเขาจะได้โต ถ้าไม่เก็บออกลูกเล็กอ่ะเขาจะฝ่อออก มันจะมีฟักทองขแม ติดให้อยู่นะอันเนี้ย น่าจะติดให้ มะเขือเทศเก็บไปแค่พอตำส้มตำก่อน อ่า เดินมาหลังบ้านเนาะหลังบ้านแปลงผักน้อยๆก็จะ เอ่อเคลอันนี้เคลเนาะโตเร็วมากแล้วก็อันเนี้ยมันจะมีเป็นดอกตุ่มๆเนาะเพื่อนๆอันนี้สวยมากอะกำลังอ่อนเลยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยแล้วก็ลูกเนี้ยเอ่ออันเนี้ยจะได้โตเนาะ ตุ่มๆอยู่ทำไมจะมาหักไปเลยอุ้ยอ่อนจังเลยอะ หักง่ายด้วยอ่ะหักตรงเนี้ยน่าจะสวยเนาะ อื หักเรียบร้อย สวยมากแล้วก็อ่อนด้วยเพื่อนๆดอกนี้สวยงามมากเนาะ ตุมๆแล้วก็อ่อนด้วย ป้า เดี๋ยวเราจะเข้ากรีนเฮาส์กันแป๊บหนึ่งค่ะ มันจะมีมะเขือเทศเอ่อสุกงอมมาก แล้วก็ว่าจะมาดูพริกกับเพื่อนๆโอ้ยหล่นเฉยเลย อ่ะ ขอวางแป๊บนึง เข้ามาในกรีนเฮาส์แล้ว ตั้งใจจะมาเก็บพริกกะเหรี่ยง แต่ท่าทางจะไม่โอละ อยู่ด้านหลัง ชะลูดไปถึงหลังคาเนอะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นเริ่มเฉาแล้ว ให้ดูพริกอันเนี้ย อันนี้มันจะเป็นพริกหวานเนาะที่เขาแม่เอ่อถ่ายคลิปพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่ ก็คือมันอยู่ในคลิปเดียวกัน ลองเอาเมล็ดเขามาปลูก ค่อนข้างจะโอให้อ่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนเนาะว่าพริกที่ปลูกด้วยน้ำอ่ะ ใบเขาจะงามมากๆ แม่ไม่ค่อยได้อ่าช่วยแต่งเอาใบเขาออก ฝั่งนู้นมันจะเป็นพริกหยวก เนี่ยค่ะ ก็ติดนะ แต่ว่าคือไม่เยอะมาก คือถ้าขยันช่วยเอาเลาะใบออกอะ มันจะติดเยอะกว่านี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บอันนี้ แม่จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเทศออกบางส่วน เพราะว่ามันสุกงอมมากอะ แล้วก็สุกงอมมากบางอันก็ปริ อันเนี้ยไม่โอแล้ว <laughs> ต้องเอาออก อันพวกเนี้ยสุกงอมมากแม่ เอาแต่อันสุกงอมออก อ๋อ ปริละ ไม่โอแล้ว <laughs> อ่ะ อันนี้เอาไปเลย งอมมากแล้ว อันนี้จะเป็นมะเขือเทศที่คุณแม่ซื้อเนาะเพื่อนๆ อุ้ย อันเนี้ยยังโออยู่ เขาปริเฉยๆอะ วันนี้เอาแค่นี้พอสำหรับมะเขือเทศเนาะ มันจะมีที่เก็บก่อนหน้านู้นแล้ว จริงๆว่าจะกินยอดมะระด้วย เพื่อนๆดูค่อนข้างเยอะ เมื่อเช้าเก็บให้เอ่อมาดามน้องปิ๊กไป ค่อนข้างเยอะเลยอะ ดอกอาร์ติโชคของแม่อาจจะแก่หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเนาะขอให้ได้ลองนะเพื่อนๆ คือครั้งแรก เดี๋ยวแม่จะเอาเขาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปโผล่กันในครัวของแม่กันเลย ดอกไม้งามมาก <laughs> ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วแม่ใส่เขาลงไปเลย ต้มแบบนี้ ต้มไปเรื่อยๆเนาะสักประมาณ สิบนาทีได้มั้ง แล้วก็รอให้เขานิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันค่ะ เอ่ออยู่มาหลายวันแล้ว ไม่รู้ข้างในจะยังโอเคไหม เพราะว่าสีเขียวก็คือเริ่มฝ่อไปนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ เขาเริ่มจะฝ่อๆนิดหนึ่งเนาะ โอ้ สีด้านในของเขาเหมือนกันเนาะ ก็คือเป็นสีขาว แต่แม่จะบอกว่าเมล็ดเนาะเมล็ดของเอ่อสีม่วงจะแพงกว่าเมล็ดสีขาว แล้วก็หัวของเอ่อสีม่วง ใหญ่กว่าด้วย อ่าแม่ผ่าให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันเลยค่ะ มาเริ่มตำกันเลยค่ะแม่ใส่พริกลงไป อันนี้จะเป็นพริกแช่แข็งเนาะอ่าแล้วก็กระเทียม นี่ถั่วแบบอ่อนมาก ปีหน้าจะปลูกเยอะๆ แช่แข็งไว้ด้วย อ่ะตำหยาบๆพอค่ะ อ่าอ่าใส่มะเขือเทศไป มะเขือเทศแม่เยอะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวเนาะ ด้วยเส้นโคราบี้ค่ะ ใช้ปลาร้าของแม่เหรียญเนาะ อร่อยแล้วก็แม่ชอบกินหลากหลายยี่ห้อ เลยกะเอา น้ำปลา กลิ่นมาก่อนเลย โอ้โอ้น้ำลายไหลแล้ว อืม สุดยอดมาก ส้มตำโคราบี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังข้างในก็คือต้มอาร์ติโช้ครออยู่นั่นเอง เดี๋ยวสักครู่น่าจะสุกเนาะอ่ะทีนี้มาดูพริกทอดที่แม่จะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของเอ่อ Proud Product เป็นแบบธุรกิจแบบครัวเรือนเนาะจากเมื่อก่อนส่งตามโรงแรมพอโควิดเข้ามาก็คือเอ่อทางครอบครัวก็คือช่วยกันขายนั่นเองเนาะก็จะมีสามรสชาติสีแดงก็คือจะเป็นรสชาติของต้มยำเนาะสีเขียวจะเป็นรสลาบนะแล้วก็สีทองก็คือจะเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมเนาะจะไม่ได้มีแค่พริกทอดเพราะว่า ทางครอบครัวเนาะก็คือจะมีเป็น Product เยอะมากเนาะซึ่งแบบส่งมาให้แม่ชิมนี่คือเอ่อมีกะเพราแดงเป็นสมุนไพรอบแห้งเนาะ มีเอ่อผักหวานผักหวานมีอบแห้งด้วย <laughs> อบแห้งมี ใบแมงลักเนาะเหมาะสำหรับคนอยู่เมืองนอกมากมีชะอมอบแห้งอ่าเคยเห็นหรือยังเนาะแล้วก็มีกระชายอบแห้งอุ้ยสุดยอดมากแล้วก็ใบย่านางอู้ sorry ใบย่านางจะเป็นแบบป่นเป็นแบบผงมาเรียบร้อยเนาะสะดวกใช้งานมากแล้วก็ซองหนึ่งนี่คือได้ประมาณ สองถึงสาม หม้อเลยคือคุ้มมากเนาะรายละเอียดเดี๋ยวคุณแม่แปะที่เพจให้ด้วยแล้วก็แปะใต้คลิปนี้ให้ด้วยเนาะ สำหรับราคาเนาะสำหรับเพื่อนๆทางฝั่งเมืองไทยถ้าอยากลองเออสั่งซื้อมาชิมเนาะคือแม่กินแล้วแบบติดใจจนต้องซื้อมาเพิ่มนั่นเองเนาะก็ทักสอบถามได้เนาะที่ Proud Product ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ทางฝั่งอังกฤษก็คือซองละห้าปอนด์นั่นเองเนาะทักสอบถามได้ใต้คลิปนี้เราจะมาชิมเนาะเดี๋ยวแม่จะมาชิมให้เพื่อนๆดูว่ารสชาติไหนอร่อยสุดแต่คือต้องบอกก่อนว่าชอบทั้งสามรสชาติเลยอ่าแห้งเนาะซองแดงเป็นรสต้มยำนั่นเองอืมอ่าแล้วก็มาต่อกันที่รสลาบใส่ตรงกลางนะสุดท้ายจะเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะอ่าอืมเติมรสลาบนิดหนึ่งโอ้สุดยอดมากมาเป็นชิ้นแบบสวยงามมากเห็นไหมชิ้นใหญ่มากพริกทอดในวันนี้มีสามรสชาติด้วยกันเนาะหนึ่งสองสามกรอบมากอร่อยแบบฝรั่งก็ยังกินได้แบบไม่เผ็ดด้วยเนาะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นรสลาบสองรสชาติแล้วอร่อยเหมือนเดิม <laughs> แยกรสชาติไม่ค่อยออกค่ะคล้ายกันมากแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรสแบบดั้งเดิมเนาะอืมคืออร่อยทั้งสามแบบอะรู้สึกว่าต้มยำเนาะจะเข้มข้นนิดหนึ่งรสลาบจะออกแบบเค็มกว่านิดหนึ่งแล้วก็รสดั้งเดิมเนาะอร่อยมากอะอร่อยทั้งสามรสเลยอะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยเพื่อนดูอืมอืมอืมแล้วก็ส้มตำโคราบี้ของเราในวันนี้เนาะมาชิมเพราะว่าพี่ไมเคิลไม่กินนะนานๆพี่ไมเคิลกินทีอืมเส้นเขากรอบมากสรุปว่าอาร์ติโชกเนาะกินได้ดอกเล็กดอกเดียวเพราะว่าดอกอื่นก็คือแก่แล้วกินไม่ได้แล้วแล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรให้กินเลยอะเอออันนี้คืออ่อนสุดแล้วนะแม่งงนิดหนึ่งว่าเขากินอะไรกัน <laughs> ด้านในมันเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบอ่อนๆด้านในเนาะแม่ก็จะเลาะกลีบมากินแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะ ตักมากินเลย อันนี้คืออ่อนมากเลยนะ ตักมากินแบบนี้ อืม นี่ค่ะ มากินด้วยกันเนาะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยมีเนื้อให้ทำไมอ่ะ อืม แล้วก็ เขาคงกินตรงนี้กันเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีเนื้อนิดนึง อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาจัดการต่อที่เหลือให้จบไม่ว่าจะเป็นพริกทอดเนาะ แล้วก็เส้นส้มตำโคราบี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นอาร์ติโชคนั่นเองเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ